นะครับ ตอนนี้เราจะไปต่อไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถหาอลิสได้นั่นเองนะครับ
そう思ったんだけど全滅した。
เพราะว่า อย่างที่ทุกท่านทราบใน part ที่แล้วนั่นเองนะครับ ว่าเราติดกำแพงนั่นเองนะครับ ก็
双葉でも調べられないとか
ตอนนี้เราต้องมาหานะครับว่าไอ้ห้องลับที่ว่านั้นนะมันอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ฟุตบะกำลังหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ อดีตเกี่ยวอดีตทั้งหมดของอลิสนั่นเองนะครับ
まこちゃんのお姉さんに調べてもらうのとかどうかな。元
ทำไมไม่ลองถามพี่สาวของมาโกจังดูล่ะ
それ
น่าจะได้นะมาโกโตะเป็นไง
なんて説明したものかしら。
ก็ไม่มีปัญหานะถ้าจะถาม
個人情報は保護されるべきものだし。
แต่ว่าข้อมูลส่วนตัวและประวัตินะครับมันผิดกฎหมาย
まあ意味わかんねえよな。
มีกฎหมายคุ้มครองอยู่นั่นเอง
下手したらこっちが尋問されるぞ。
ฉันได้ยินว่า
なるほど。
แค่ตอบกลับมาออกมาซะนารุโฮโตะอย่างนี้นี่เอง
うさんくさい刑事。
刑事っつうか公安な。つうか別にうさんくさかねえだろ。
はい。
ชาดีนี่ผมไม่รู้แปลว่าอะไรหมายถึง stalker หรือเปล่าครับ
なんか用かよ。
そう、邪険にするなって。お前らを助
ต้องการอะไรว่ามา ฉันแค่ต้องฉันรู้
ヒイラギアリスの
แค่กำลังจะมาช่วย
知りたいんだ。
ต้องการจะรู้ใช่ไหมล่ะว่า โรงเรียนของอลิสคือที่ไหนเนี่ย ที่แกเป็น stalker หรือเปล่าตะลุง
俺たち捕まえてそいつは言い得て。ヒイラギアリスについてはどういうわけか特にデビューする前のことは
ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอลิสทั้งหมดนะหลังจากที่เธอเดบิวต์เป็นไอดอลนั่นเองนะครับ
お前らを公安の俺ならアリスのことを調べられる。
เรื่อง
あ、いいっす。
ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับอลิส
自分らで何とかする。
ทางตำรวจมีนั่นเองครับ
もう少し時間くれれば
ไม่เป็นไรเรายังพอมีเวลาเราจัดการเองได้
せっかく協力しようってんだぜ。
ฉันก็แค่อยากจะช่วยโว้ย
ありがたく受けと
ก็แค่เอาข้อมูลไปแค่นั้นเอง
信用できないんです。
ขอโทษนะครับความน่าเชื่อถือของตำรวจเป็นศูนย์นะฮะก็บอกแล้วว่าอย่าพูดแบบนั้นด้วยท่าทางยิ้ม
ヒイラギアリス
โอเคก็ได้ ฉันจะเชื่อนายก็ได้
お前らの先輩だ。
อลิสคือพี่รุ่นพี่ของพวกนาย เธอเรียนที่โคเซนั่นเหรอ
ああ、いや、
เออไม่ใช่เป็นรุ่นพี่ของทุกคนยกเว้นนายนะ
囚人学園？
ฟอกแม่งโคตรนายเลย
こいつ
อย่าบอกนะว่าโชจิชูจิน
ちゃんと返せよ。
อย่าลืมล่ะ เกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้นะครับ
い
คือฟอกแม่งโคตรตลกเลยผม
敵か味方か。
つかなんで。
警察もアリスを
ありえるな。
一応
ตอนนี้เราในที่สุดนะครับ เราก็ได้ข้อมูลแล้วว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าอลิสเรียนที่ไหนนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการข้อมูลนะครับ เพื่อไปเปิดห้องลับนั่นเองนะครับ ก็เราก็ได้รู้แล้วว่าครับว่าเป็นชูจินหรือก็คือเป็นรุ่นพี่ของไอ้พวกนี้นั่นเองนะครับ
囚人
เราต้องเดินทางไปที่ชูจินอะคาเดมี่นั่นเองนะครับ ก็ ไม่ได้คิดมาก่อนเลยนะ ว่าต้องกลับไปนะครับ ที่โรงเรียนนั้นอีกครั้งนั่นเองนะครับ โอเคไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็ เราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ
間違いない。
まさか
ไม่ผิดแน่ เอานี้แล้วกันนะครับ
そりゃそうだろう。
รู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ
アリスが囚人の出身だなんて。
ไม่หรอกแต่ว่าไม่รู้เลยจริงๆแล้วว่าเธอจบมาจากที่เนี่ย
過去だったのだろう。
どういうこと？
鳥かごで聞いた声。悪意に満ちた言葉のいじめをする
เสียงที่เราได้ยินในเจลนั้นรู้สึกว่ามันไม่ดี
される側だったのか。ここでの体験は奴の心に。
囚人がその舞台だった。
ความจริง
だから秘密の
ชิ้นส่วนความจริงที่ถูกซ่อนไว้นั่นเองครับ ชูจินในห้องลับนั่นเอง
隔離されててもここは渋谷ジェイルだ。エマにキーワードを入れれば同じように入れるはずだ。
よし。うん。キーワ
ードが入力されました。
ใช้ keyword เดียวกันนั่นเองนะครับ ก็ เข้าไปสู่ jail ในสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนั่นเองครับ มาที่ชูจินไม่รู้ว่าอ่านว่าไงชูจินนะครับ Academy นี่มัน
ここ教室
ห้องลับ
これが学校というやつか。ネットで見たのと
かなり認知の歪み
นี่มันห้องเรียนเหรอต่างจากที่เห็นในเน็ตนะ
ちょっとあれ。
เฮ้ยนั่นมัน ผีผีผี
また同情買おうと
แค่นี้ก็ร้องงั้นเหรอ
彼のこともそうやって騙したんでしょう。
違う、私はそんなこと。
ไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะ
何。うざ、
อะไรกัน
ほんとキモい。なんであんたみたいなのが
เธอมันน่าขยะแขยง
の。
ทำไมเอาจริงดิทำไมเธอยังมีชีวิตอยู่อีกเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าอลิสนะครับ เคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่มันมีให้เห็นนะตอนนี้นะครับ คือก่อนหน้านี้เราไม่รู้อะไร พวกเราคงจะดีใจนะ ถ้าแกได้ตายไปซะ คือเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าบวกกับ part ที่แล้วคืออลิสนะครับโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องที่มันเล่ามันค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็กลายเป็น บอสเลยเหรอครับ มาถึงเริ่มต้น part มาก็เจอบอสเลย What the hell is this? ระวังตัวมันมาแล้วนะครับ ก็มาถึงก็ล่อกันบอสเลยนะครับ
空気悪くなるんだけどみんなの迷惑なのわか
くそい、どうなってんだよこいつ。
場所も変化している。
話は後。みんな力押しは控えた方が良さそうね。
คือเกมนี้ไม่บอกด้วยนะว่าบอสเวลอะไรครับโอ้โหเดี๋ยวมันดีซีใส่ฟ้าเหรอ มันแพ้ธาตุไหนเนี่ย แพ้ไหมไม่แพ้ ไฟพลังจิตก็ไม่แพ้
洗脳にかかってる敵がいるな。いつもより念動が効くぞ。
กด เฮ้ยก็แค่มอนบอสตัวเดียวกด O เข้าไปตัดเข้าไปคือ follow attack นะครับ คือ follow attack เกมนี้มันก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ follow attack ใน Scarlet Nexus ที่เคยเล่นมารู้สึกว่าจังหวะเกมนี้จะยังหน่วงๆกว่า เพราะว่ามันเป็น กึ่ง turn-based นะครับ ก็มันมีความ turn-based อย่างที่เป็นต้นตำรับของมันอยู่นั่นเองครับ คือ
こいつ一体
โตจิตโม
わかんない。でもすごい嫌な感じの敵だ。
が何なんだよこの部屋は。鳥かごの鍵があるんじゃねえのか。
อันนี้มันแพ้น้ำแข็งแพ้สายฟ้า
ここのどこかに隠されてるはずだ。
โอเคจัดการ อันนี้มันมานี่ว่านึกว่า Lock Keeper นะครับ
目の前の敵を倒しましょう。
แพ้อะไรวะเนี่ย เลื่อนดูไปเรื่อยๆหยุดเวลานะครับตอนนี้ชิลมากนะครับเวลากด skill เหมือนได้หยุดเวลานะครับไม่ใช่ได้เหมือนนะมันเหมือนมันหยุดเวลานั่นเองครับ
力を貯めてるみたい。能力変化に気をつけて。
Attack แล้วตีเข้าอย่างเบา นี่ขนาดมันไม่มีเกาะแล้วเนี่ย
弱点。強いけど頑張れ。わかりました。
เปลี่ยนตัว มันแพ้อะไรวะเนี่ย พอเอา attack ปั๊บปั๊บปั๊บ มันแพ้อะไรเนี่ยพลังจิตก็ไม่ใช่ physical ไม่ใช่ เข้า34เองนะเนี่ยเกีย อากาเซโล อ๋อมันแพ้แสงนะครับ โอเคมันแพ้แสงอ๋อ เกาะขึ้นแล้วนะเมื่อกี้มันไม่เห็นเกาะแสดงว่ามันไม่โดนแพ้ โอเคก็มาสิครับแพ้แสงก็จัดสิวะมา
こんな感じか。
อันนี้ skill อะไรอ่ะ เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนู้นใช้ SP 10นะครับเดี๋ยว เอาเป็นลองอัน10แล้วกันเนาะดูดิว่าแรงไหม ก็แรงอยู่นะครับมันทำเกาะแตกได้เลยนะครับมันก็แต่ว่ามันเปลือง SP อยู่นะมันทีละ10เลยอะ
出てこい
เจ๊โก้ย เอาไปกินอีก กด follow เข้าไป คือถึกจังหวะ
敵の反応消失。どこ行った。
ไปไหนอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว มี wind walk อ่ะ
で不意打ち狙いかよ。
汚ねえぞてめえ。
เอาละ เอาไปกินอีกไอ้ล็อกคิปเปอร์
ナイス追撃だ、ソフィー。
決まったな。
เปลี่ยนไม่ทันนะครับเมื่อกี้กด follow attack พอดีนะครับ
やるぞ。
คือเกมนี้ damage มันน้อยมากๆนะเข้าทีละ 3ทีละ6แบบโอ้ยเลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ย
ソフィー、なんかすごいの出た。ソフィーすごい。
แล้วก็ damage นี่ขนาด
こんな感じか。
ผมซื้ออาวุธที่มันเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับอันนี้ดีกว่านะครับมันประหยัด mana ลงไปทีละ2นะครับ
ナイス追撃だ、ソフィー。私に決まったな。
そこか。や。
โอเค มันนี่ไง Wind Walk จริงด้วย
強敵だが祝福属性が弱点だ。狙っていけ。
เดี๋ยวนะ โอเค แต่ surprise attack ดูเหรอ ใช้สายฟ้าโอเค
敵が力を貯めてるみたい。
คือ damage ตีเข้าทีละ 3ครับแต่เราโดนที3
能力変化に気をつけて。
69โอ้โหแช่ ตีแรงจังวะ โอ้โห
感謝感激だ。どうだ。
นี่มันเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยว
敵の防御力が下がった。攻めるチャンスだぞ。
เอาไป
私にやらせて。
วอลอีกแล้ว Wind Walk อีกแล้ว
いいぞ。スキルヒット。すごい、ノワール。お任せするね。
เมื่อกี้บอสไม่โดนนะครับจังหวะที่ใช้ skill Baton Pass ไปนะครับ
強敵だな。
เสียดายเหมือนกันนะครับมันจะทำ damage มันจะใช้
気合い入れていけ。
skill ทันทีนะครับแล้วก็ทำ damage ได้
や、
ที่เนี่ยตีธรรมดาแบบเบาโคตร
ナビすごいわ。
ありがとう。
いい一撃だ。
แล้วมันไม่มีของพิเศษอะไรนะ
かっこいいぞソフィー。その調子でお願いね。
แบบพวกโคมไฟให้เราแบบขึ้นไปทำ skill อะไรใส่นะครับ
めちゃくちゃ暴れてんぞこいつ。
私にやらせて。
โอ้ย
近づくのは危険よ。
よっ。
一度距離を取りましょう。
Wind Walk อีกแล้วขยัน Wind Walk จริงๆเลย
強敵だが祝福属性が弱点だ。狙っていけ。
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มี mana ใช้แสงแล้วโว้ย
敵の攻撃が来る。みんな備えて。
เฮ้ย ตีเพลินไปหน่อย
邪魔だぞ。パワー
คือ ตอนนี้ต้องพยายามต่อ combo ให้ออกมาเป็น skill แสงแทนนะครับซึ่ง
パワー
敵の攻撃力が上がった。
ผมยังจำ combo ที่มันปล่อยเป็นท่าแสงออกมาไม่ได้นะครับ
まともに食らったらやばいぞ。みんな気力が減ってるな。無理は禁物だぞ。
จ้ะ โอ้เดี๋ยว โอ้โหโดนรัวๆเลย
強敵だな。
โดนโอ้
気合い入れていけ。
โห skill มึงเริ่มกว้างเริ่มบ่อยแล้วนะเนี่ย คือผมไม่ทันได้ใช้ skill เลยอ่ะเดี๋ยวฮิวก่อนนะ คือตัวนี้มันต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเป็น น่าจะเป็นตัวเดียวมั้งครับที่มันเป็นธาตุแสงอ่ะ
これだな。
HP เนี่ยฟื้น HP ใช้ได้ทีเดียว
くらえ。
เอาไป
弱点にヒット。
ก่อนเลยหนึ่งทีแล้วก็ follow attack ไปนะครับ
すごいじゃない。
มันกด mastery นะครับ เป็น Data Sync คืออะไร จังหวะ combo ตอนตีกากาศเหรอ คือเดี๋ยวเกือบโดน ครับ
ショータイム。
ตอนนี้ผมยังจำ combo ไม่ได้ว่ามันจะ เริ่มได้แล้ว เมื่อกี้ออกเป็นธาตุแสงครับ คือ persona จะมีอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราต่อ combo ไปนะครับ แล้วกดสามเหลี่ยมนะครับ
楽勝だって。
มันจะมีจังหวะ combo ที่เป็น skill ธาตุนั้นๆออกมานะครับ
いいぞ。
ไม่โดนตัวหลักเลยเหรอ ตัวดักไปไหนอู้เลย
やるな、ノワール。
แต่ลูกน้องมันเกิดเรื่อยๆนะครับ นี่ตีมาตั้งนานนะครับ เพิ่งยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะ อยู่จนมานาหมดแล้ว เนี่ยเริ่มจับ combo ได้แล้วนะว่า ตีกี่ทีนะครับ แล้วมันจะปล่อยเป็น skill ธาตุแสงออกมาเส้นตรงนั่นเองครับ
敵の攻撃力が上がってる。
คือถ้าใช้อันเนี้ย
食らったらやばいぞ。
มันจะ
私にやらせて。
ติด weak นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเสียSP นั่นเองนะครับ ในการ
これ
แล้วตอนนี้มันเริ่มตีหมู่นะครับ
アリスの記憶なのかな。
all out attack แม่งเลยนะครับ
過去にこうやってアリスに。
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
さっき教室でもひどいことを言われてたよね。
มันน่าจะติด weak มั้ง ติดไหม
出身校をネットから抹消していたのは、やはりこれが理由か。
จำไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วเบานี่ขนาดใช้ ulti แล้วนะเนี่ย
強敵だが祝福属性が弱点だ。
เมื่อกี้คือใช้ Showtime ใช้ ulti เลยนะ
狙っていけ。ソフィーの体力。
เดี๋ยว ตีกูแรงจังวะ กูตีมึงเข้าทีละ3ทีละ4เนี่ย
注意してあげて。
แล้วโซฟีไม่รอดไม่ได้ด้วยเป็นตัวเดียวที่ใช้ธาตุแสงนะครับ เอาไปอิน ปั่นนี้จะปั่นอีกแล้ว เป็นจักรนัดหรือไงวะเนี่ย
私にやらせて。こいつ手強い。気をつけろ。
เอาชาร์จ โอ้เดี๋ยว โอ้ยโชคดีนะ มันชื่ออะไรนะนัวป่ะน่าจะ นัวอะไรสักอย่างนะครับ ที่แปลว่าจอมโจรสาวสวยนะครับ เป็นภาษาอะไรสักอย่างนะครับ เกมนี้คือเวลาเราจะตายนะครับ มีโอกาสที่เพื่อนนะครับ จะกระโดดมาผลักนะครับทำให้เรานะครับไม่ตายในทีสุดท้ายนะเราจะเหลือเลือดหนึ่งนั่นเองนะครับ
敵の攻撃力が上がってる。まともに食らったらやばいぞ。
เหมือนเมื่อกี้นั่นเอง คือโอ้โหนี่ผมพยายาม
どんどんやっちゃって。
ในที่สุดก็เอาได้เกาะหมด
褒めてもいいぞ。
แต่ก็เท่านั้นครับ แทบไม่เข้าเลย
私にやらせて。
แล้วเกาะมันก็กลับมาใหม่นะ ตกคุกก้า ตอนนี้ต้องตีครับ ข้อเสียของการทำ combo skill นะครับ มัน weak ก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่แรงเท่า skill นะครับ เกราะแรกมันยังไม่แตกนะ มันแค่ร้าว ซึ่งเท่ากับว่าเราต้องใช้2ครั้งนะครับ เฮ้ย โอ้โห โดนทุบรัวๆเลย ออกมาไม่ทัน ต้องใช้ skill combo 2ครั้งนะครับ เพื่อที่จะลบ1เกราะนั่นเองนะครับ แตกต่างกับการใช้ skill โดยตรงนะครับ เพราะว่า skill โดยตรงมันจะ กินเกราะไปเลยนะครับ1ที
パパッと片付けろ。
ตัวมันไปไหนเนี่ย เดี๋ยว โอ้โดนไหมว่าเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ
敵が力を
เนี่ยคือแต่ละคนเนี่ย
能力変化に気を
คือแต่ละคนตีไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้
これがもう一人の私。
ตีเหนื่อยมากๆนะครับ ตีมา10กว่านาทีได้แล้วไหมเนี่ยตัวเนี้ย
これで
โอ้เหนื่อยนะเว้ยหายอีกแล้ว
まともに食らったらやばいぞ。
ขยันหายจริงๆเลยมึง ตอนนี้คือไม่มีธาตุแสงแล้วมีไหมในตัวไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าปกติ persona ธาตุแสงมันหาค่อนข้างยากนะครับ
追い打ちチャンスだ。
จะปั่นอีกแล้ว persona ธาตุแสงมันหาค่อนข้างยากนะครับ ตอนต้นเกมมันน่าจะยังไม่มีนะผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมไม่มีให้เลือกเลยนะทั้งมืดทั้งแสงนะครับ ฟอลโล่ไม่เจอนะครับ บล็อกอีกแล้ว
任せた。
行くね。これもまた私。
อันนี้เป็นตัวเดียวที่ไม่ค่อยใช้ mana นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็น skill physical มันใช้เลือดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นตัวที่ mana เหลือเยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นใช้พลังจิตไปเรื่อยๆนี่เองครับ
ありがとうナビ。
โอ้โหเดี๋ยวพอโดนตีแล้วมันขยับไม่ได้นะครับ โดนรัวๆเลย เอามาสิ
これが私の本気です。
โอ้โห ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
感謝感激
ลุกขึ้นมานะครับ
こいつ手強い。
นางจำเป็นนะครับ โซฟีคือจำเป็นมากๆนะครับ
告白とかしたんだって。
โอเคเราได้ showtime แล้วนะครับ
キモいキモい
คือคีบอยคีบอยคีบอย
あんたが彼と釣り合うわけないでしょ。私が見守ってあげる。
ตอนนี้ลุมตีจะตายไหม
奪う。恋愛のもつれが
ตีมันให้ตายตีมันให้ตาย
こんなの一方的すぎ。ただのアリスへのひがみじゃん。
บอกไปไหนอีกแล้ววะ
弱ってきてるぞ。いじめっ子を
ปิดฉาก เก็บท่าแอนตี้ไว้ปิดฉากจะตายไหมวะไม่ตายขึ้นมานี่ฮาเลยนะเนี่ย ไรเอาไปกิน
や。
と倒せたぜ。
โอเคนะครับ คือเก็บโชทามไว้ปิดฉากหล่อๆนั่นเองนะครับ <laughs> โอเค ตายนึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว นะครับ ได้แม่กุญแจมา what the fuck จากผีกลายเป็นกุญแจผีนะครับ นี่คือกุญแจที่มาของคำว่ากุญแจผีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่ามีร่างสองเนี่ย เฮ้ย แค่ร่างแรกกูตีมา10 กว่านาทีแล้วเนี่ย ยังจะมีร่างสองอีกเหรอวะอ๋อไม่ใช่นะครับ เป็นโอเค กุญแจผีนะครับ ระเบิด ปัง โอเคถ้าสภาพนี้แสดงว่าเราจะไปถึงอลิสแล้วนั่นเองนะครับ มีโซ่แทรกกุญแจมือนะครับอ๋อไม่ใช่ มีโซ่นะครับ ที่คล้อง
何だったの？
กรงนกนะครับไหลลงมา
今ので鳥かごの施錠が解けた。
マジかよ。
กรงนกได้ถูกปลดล็อกแล้วจริงงั้นเหรอ
さっきのやつが鍵を持ってたみたいだ。
さしずめあれは鍵。
万人。
พูดได้คำหนึ่งก็คือเราจัดการนะผู้เฝ้า
何ブツブツ言ってんだ。
ああ、いや、
กุญแจแล้วนั่นเองนะครับ
パレスとはいろいろ違うと思ってな。
確かに
มีหลายอย่าง
パレスにはこんな部屋も
มีหลายยิงอะไรวะหลายสิ่งนะครับที่แตกต่างจากพาเรตนะครับ
鍵を守る番人もいなかったよ。先に進むほど謎が増えてる感じね。ソフィーがいな
私は役に立ってるか？
うん。
สิ่งที่ฉันทำมันสามารถ
褒められた。
ま、
ช่วยแฟนตอมทีได้ไหม
あれこれ
ทำได้ดีเลย
そうだな。予告。
โอเคนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราเคลียร์นะครับ process ต่างๆแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเหลือแค่การที่จะไปเข้าไปถึงตัวของอลิสนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาอยู่ที่ฐานบัญชาการนะแฟนตอมทีเหมือนเดิมนะครับ
さてと。
狙うのはじゃあ。
ああ、お宝と同じ理屈が通じるなら。
実体化すみんなねえ。
そりゃ当然、改心。
いや、そうとも。今回盗むのはキングが人パレスでやったように本人の欲望アリスが改心するかは正直わからん。
被害者を助けてもアリス本人が改心しなければ堂々め。
だが予告が成功すれば願いが現れるのはそこでアリスのシャドウと出くわす確率は高い。
ก็คือตอนนี้นะครับมอร์กาน่าและทุกคนนะครับ จะพูดถึงประมาณว่า
派手に鍵を壊したしな。
ทุกที่ตอนนี้มันแตกต่างจากพาเลทนะครับ
説得するなり拳で語るなり
ก็เลยไม่มั่นใจนะว่าจะสามารถเปลี่ยน
シャドウを通じて改
なら行こう。
ใจของอลิสได้ไหม
正面。
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือช่วยเหลือนะครับคนที่โดนเอาความปรารถนาไปนะครับ
ごめん、みんなを危ない目に遭わせちゃうかもだね。
หรือในใครนะครับ
私、被害者アリス
ที่อลิสเอาไปนั่นเองนะครับ
言ってたんだ。苦しん。
それテレビで言ってたやつだろ。
ตอนนี้คือเราไม่สามารถเราไม่รู้นะไม่ใช่ว่าไม่สามารถไม่รู้ว่าสามารถ
本心かどうか。
ううん、
ช่วยได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้เราต้องช่วยผู้เคราะห์ร้ายก่อนนี่ครับเหยื่อ
今ならわかる。いじめられてた過去がある。ね、あの部屋で見た光景って
トラウマ？
過去の辛い経験や出来事で生まれた心の傷かな。
心の。
もしかしたら
บาดแผลในจิต
あのトラウマがジェイルができた
トラウマが原因で心が歪み、
ก็คืออันนะครับจะ มามองเห็นแล้วก็เป็นห่วงอลิสนั่นเองนะครับเนื่องจาก
アリスと似てるのはありえない話。
だが
เอาจริงๆนะครับ
それが
อั
今のアリスの行動とどう。
นเองก็
多分だけど。
ผ่านอะไรมาหลายอย่างนะผม
目の前で男奪ってみせるのが復讐かよ。
น่าจะ ผมเหมือนเคยเห็นผ่านๆนะ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นนาง
えぐいな。
それだけにしちゃ規模でかくないか。
แบบ popular นะครับ ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับนั้นอันเองก็เริ่มรู้สึกนะครับ
誰にも邪魔さキングにな。もしそうなら、
ว่าที่ผ่านมานะอลิสเองก็เป็นคนดีแต่ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้มันอาจจะแบบ
心が歪んだのなら結果がどうな、誰かがアリスの目を覚まさせ。
เกิดแผลในใจขึ้นมานั่นเองนะครับ
アンドの。
ありがとう。わかったわ。
ก็คือตอนนี้อันนะครับอยากจะช่วยเหลืออลิสด้วยใจจริง
もちろん異論はない。だが。
それだけ。
นั่นเองนะครับ
説得できりゃ一番なんだけどな。
ねえ、今回は私に予告状を書かせてくれない？あいつにバシッと言ってやりたいの。
ตอนนี้คืออันนะครับ ขอเป็นคนเขียนนะครับ การ์ด
予告状か。
เขาเรียกว่า selling card เหมือนจอมโจรคิดนะครับ
私に手伝える。
じゃあ決め台詞はソフィアにおね。
เหมือนจอมโจรคิดเนี่ยว่าที่ส่งไป
よし。
ふふふ。
ให้ปู่ของโซโนโกะนะครับว่า
そこはせっかくの怪盗団復活祭りだ。
ปู่หรือตาวะน่ะจะมาขโมยเพชรคืนนี้ยามนี้แล้วนะ
ド派手。
เตรียมตัวรับมือกับครูให้ดีอะไรประมาณนี้นี่ครับ
いいか？
selling card นะครับ ก็
ほい。
โอเคนะครับ ส่งกันเรียบร้อยนะครับ วันที่29นะครับ แไหนคืนนั้นนี่ โอ้แล้วผมชอบ cutscene เกมนี้มากมันสวยมากๆและ cutscene เกมนี้อย่างเยอะนะครับ สมกับเป็น Persona จริงๆนะครับ นี่ทำการแฮ็กเรียบร้อยครับ Check your heart นะครับ จอมโจรคิด เอ้ย ไม่ใช่นะครับ Phantom Thief นะครับ
こんばんは。そしてお久しぶり。
โอมบังวะ
俺たちを覚えているか。
ไม่เจอกันนานนะ
私たちは心の怪盗団。
จำพวกเราได้ไหมเนี่ย พวกเราคือจอมโจรเงา
ある人物を改心させるために再び参上したよ。
เรากลับมาเพื่อจะขโมย
人の心をもてあそぶ女、
หัวใจดวงใหม่นั่นเองนะครับ
柊アリス。
偽りの光で人を貶め、
หัวใจที่เล่นกับผู้คนเป็นของเล่นนั่นเองฮิรากิอลิสนั่นเอง
愉悦のために傷つける。そんな奴を私たちは許さない。
あんたが奪った人々の願い。
คนชั่วร้ายเราจะหยุดมัน
今宵我々が頂戴する。
โอ้โห มันเท่จริงๆ คือผมไม่ได้เล่นตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับ เนื่องจากไม่มี PS5 นั่นเองนะครับ
あれ、
แต่ว่าโอ้โหมันเท่จริงๆ
マネージャー？
ความรู้สึกที่เห็น selling card ครั้งแรกคือมันสุดยอด มันโอ้โคตรเท่ แล้วเปิดตัวอลังการมากจำพวกเราได้ไหม พวกเราคือเป็นน้ำทีมยังไงล่ะ
私の願いを私が集めた願いを。ふざけないで。
ความปรารถนาทั้งหมดที่ฉันเก็บมา
私のもの。あれがあるがないと。
ฉันต้องการมันไม่อย่างนั้นฉัน
思い通りにならないおもちゃはいらない。
คือว่าความรู้สึกมันเท่มากๆ โอ้เป็นปรากฏการณ์Phantom Thief Fever นะครับ คือหลังจากส่ง selling card ไปที่ชิบูย่ามัน แบบไฮมากเรื่อง Phantom Thief นะครับ โอเค ทีนี้ก็เมื่อส่ง selling card ไปเรียบร้อยเราก็ไปล่าหัวใจของอลิสเลยนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าถึงตัว บอสสักทีนั่นเองนะครับ